เนาะครับ โน่น เป็นร่องน้ำออกไปเลยเนาะที่เขาผ่านมาตรงนั้น สวยงามเนาะตรงนี้ ตรงนี้เป็นประตูเนาะ ประตูสู่ลำน้ำโขงเนาะครับ ตรงนี้เนาะ คล้ายๆว่าคนเอา อย่างเอาหินมา สอดไว้ตรงนั้นเนาะ บ่ให้มันหลวงลงมาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง ใกล้ๆเนาะ ถ้าเดินอยู่ ข้างบนอาจจะไม่บ่เห็นเนาะตรงนี้ นี่ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติบ่นี่ เนาะคล้ายๆว่าคนเอาหินมาเลี้ยง บ่ให้มันหล่นลงมาเนาะแม่นคักบ่ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้เห็นกับตาใกล้ๆเนาะ พา FC ขึ้นไปดูเนาะครับ ของใจคือกันแล้ววะ สิเลี้ยงในงามแท้ ธรรมชาตินี่ นี่เนาะ นี่ ก่อนมันก่อนเลี้ยงกันไว้พอดีเนาะนี่ มันเป็นคนเอามาเลี้ยงไว้เนาะนี่ ผมว่าสิไปตรงนั้นได้บ่เนาะ เดี๋ยว ลองไปเบิ่งเนาะ โอ้สวยอยู่เนาะ ทางนี้ก็ไล่ออกทางนี้ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่เนาะ ฟันขนมเลยเนาะ ข้างล่างนี่ก็ น้ำไหลลงมานี่เนาะอาจจะค้างอยู่นี่หน่อย ตรงนี้เป็นผาสูงเลยเนาะ ตัวนั้นมัน ก็โบไหลลงเนาะ ก็ค้างอยู่หันละ โบไหลลง นี่ครับ ผาหิน เป็นหน้าผาเนาะตรงนี้เนาะแต่มันก็บ่สูง3 เมตร 4 เมตรนี่เนาะ กำลังโค้ง ต่างกันกับ หาดหินลอยไหลเนาะอันนั้นบ่ค่อยมีหน่อยเนาะ ผา แต่ว่าไปเทียบกับ ผาสั้นนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะนี่ คล้ายๆว่าเพิ่นมาปลูกไว้เนาะนี่ต้นหยังต้นถั่วดินบ่ โอ้โหต้นหยังเนาะนี่ เป็นช่วงเป็นช่วงไว้อยู่เนาะ ก็บ่เข้าไป อันนี้เนาะระวังอาจจะเป็นของเพิ่นปลูกไว้ก็ได้ เนาะ ดูหินยามค่ำเนาะครับเนาะ FC อย่าลืมก็เข้ามาดูแล้วกด Subscribe ในเด้อครับเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ก็ได้เป็นกำลังใจ ให้มีพลังมาหาคลิป FC ได้ดูอีกเนาะครับ แต่มันก็พามันก็ยื่นออกมาเนาะ แต่ว่า ยามก็เว้นยามมานี่ บ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็สิรบแดดได้เนาะ แต่ว่าถ้า4 โมงขึ้นมาแล้ว5 โมงขึ้นไปนี่ก็ ลำบากเนาะรบบ่ได้แล้ว เพราะว่าดวงอาทิตย์มันมาทางนี้แล้ว ทิศตะวันตกเนาะ นี่ครับ ตรงนี้มันก็เป็น กำแพงไปเลยเนาะคล้ายๆกำแพงเลย หน้าผาไปเลย เว้นระยะอยู่หัน ในหนึ่งเนาะแล้วก็มาอีกทางนี้ หน้าผามานี่เนาะ นี่คือสามพันโบกเนาะครับ ที่ บางคนอาจจะยังบ่เคยเห็นเนาะครับนี่เนาะ เพราะว่าส่วนมากแล้วคนที่ไปเที่ยวอยู่ตรงนั้นเนาะ บ่เคยลงมาหาเดินแถวนี้เพราะว่ามันแดด ส่วนมากแล้วมันสิแดดคนก็บ่ค่อยลงมาเนาะ นี่ก็เลยมาถ่ายให้ FC ได้ดูเนาะครับ ถ้าเดินไปทางนี้อาจจะมืดนี่นะครับเด้อ เพราะว่ามันย้อนแสงอยู่ ตอนนี้อาจจะมืดเนาะ เพราะมันย้อนแสง แม่นดีแล้วเนาะเพิ่นมาปลูกไว้บ่ เป็นช่วง ห่างๆไว้อยู่เนาะแต่ว่าอาจจะเลิกไปแล้วเนาะ หน้านี้ล่ะ หน้าฝนล่ะเพิ่นอาจสิเซาไปแล้วแต่มันยัง ชื้นแล้วมันสิเกิดเองมันเนาะ ตรงนี้มีน้ำซึมออกมาเนาะ ตรงนี้เป็นหาดทรายเนาะ เป็นทรายเลย เนาะ ตรงนี้เป็นทราย ขึ้นไปเบิ่งเนาะ ขึ้นไปเดินตรงนี้เดินได้บ่ แต่จะเดินลำบากเนาะ ใส่ เม็ด บ่หยาบเพิ่งบ่หยาบแล้วเนี่ยเนาะอาจสิเป็นอาจสิโดนเม็ดฝนเม็ดหยังมันก็เลยเป็นแนวนี้เนาะ หาดทรายสายลมแสงแดดเนาะครับ นี่ก็สิเป็น หน้าผา เนาะ โน่นนะครับ ก็สิขึ้นไปโน่นเลยก็สิขึ้นก็ได้ทางนั้นเนาะ แต่ว่าขึ้นแล้วลำบากแน่เนาะเขาเดินมาจากโน่น ออกมาจากทางนั้น เขาก็สิเดินไปทางนี้บัดนี้ สิบ่ขึ้นไปทางหลัง อันนั้นเนาะ ทางหลังเกาะหลังดอนหลังหินน่ะเนาะ สิเดินอยู่แถวนี้ละ ไปสิเดินอยู่แถวนี้ ถ่ายเอาตรง ผาสัตว์นี่เนาะ มันอยู่ข้างล่างผานี่ละ มองขึ้นไปก็สวยคือกันแน่นอน โอ้โหไปทางนั้นที่ไปได้เลยป่ะเนาะ ไปดูก่อนเนาะถ้าบ่ได้ก็ต้องย้อนออกมาทางนี้ ไปนี่ เป็นหน้าผาเลยเนาะตรงนี้ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะ ฟันขนมเลยเนาะ ข้างล่างนี่ก็ น้ำไหลลงมานี่เนาะอาจจะค้างอยู่นี่หน่อย นี่ ตรงนี้เป็นผาสูงเลยเนาะ ตัวนั้นมันก็บ่ไหลลงเนาะ ก็ค้างอยู่หั่นละ บ่ไหลลง บางก้อนก็เป็น หนาอัศจรรย์เนาะ ตอนนั้นขึ้นไปนั่งกลางเต็นท์น่าสิได้เนาะ ตรงนี้บ่ฮู้มันเป็นหยังมันคือมีแต่หินก้อนใหญ่ๆเนาะตรงนี้ โอ้ ไปทางใดละบาดนี้ หาทางไปก่อน ต้องปีนนะเนาะ ตรงนี้ อาจสิเป็นน่าสิไปนั่งได้เนาะตัวนี้ ต้องลงไปหนีเนาะต้องลงไปนี่ ลงตรงนี้ละ กระโดดลงจังหน่อยเนี่ย โอ้มันเรียบเนาะตรงนี้ใครแน่ มานี่ อันนี้มันนี่ก็อาจจะ ขามอันนี้ยากแน่เนาะ แต่ว่าบ่มีปัญหาเนาะครับ โอ้ เนาะเขาเดินมาจากนั้นเนาะ เดินเลียบมานี่ นี่ครับ เป็นนาผาเนาะตรงนี้เนาะ มาก็เป็นแอ่งน้ำตรงนี้ ตรงนี้แค่แน่เนาะ ตรงนี้มันก็บังแดดได้สบายเลยว่าตอนค่ำนี่ครับ น้ำก็ใสอยู่เลยครับ น้ำใสอยู่เนาะ แต่ว่ามีขี้ฝุ่นแน่ละตอน ในนาน้ำนี่เนาะมันอาจจะขี้ฝุ่น นิดหน่อยแต่ว่าดูข้างล่างมันใสอยู่เนาะ อาจจะเป็นแอ่งนั่นก็คิดว่าแอ่งเนาะ น่าจะเป็นแอ่งมาทางนี้ก็เป็นหินอันนี้คือกันเนาะ เอาที่ไปทางนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น สงอนออกมาเนาะ สงอนจักยังแล้วเนาะเดี๋ยวก็บ่ค่อยถูกแล้วล่ะ ขออภัย FC เด้อ ปากมันพาไปอย่างไรก็อย่างสั่นแล้วครับ ผิดพลาดนิดหน่อยก็อย่ามัน ขออภัยท่านผู้ชม ถ้าว่ายังผิดพลาดไปก็ขออภัยเด้อครับเด้อ ว่าลางเทื่อ เดินไปนะมันเมื่อยแล้วเนาะ คิดว่าท่าน แต่ปากมันไวกว่า ความคิด เนาะ ยังมีคนยืน เดินไปหากินบ่ แสดงว่าบ่มีแต่เฮาผู้เดียวเนาะ นี่ครับ เป็นกำแพงไปเลยเนาะเฮามาจากโน่น ดูอีกรอบเนาะ มาจากฝั่งทาง มาฝั่งทางนี้เนาะ แล้วก็จะเดินต่อไปนะทางนี้ หาทางกลับแล้วบ้านนี้ ตรงได้สวยๆ ไปหาถ่ายเอาเนาะให้ FC ได้ดูน้ำกันครับ ไปน้ำกันจะพึ่ง เลื่อนนี้ไปส่องไม้ด้วยครับดูก่อน ว่ามียังเนาะ ตรงนี้ก็ ตะไลอยู่เลยเนาะ หินเพราะมันเป็นทรายตรงนี้ ถ้ามัน สไลด์ลงนี่นี่ ก็หอด น้ำมับเลยล่ะครับนี่หอดพูนเลยล่ะ เพราะมันหายืดลำบากเนาะ ได้ไปไว้ในหน้านี่เนาะทรายใหญ่เนี่ย มีหินข้างล่างนี่เนาะจังบุบก น้ำมันยังอยู่ นี่ล่ะ ย่านแต่ลื่นทรายนี่แหละครับ รองเท้ามันบ่ค่อยจับกับทรายเนาะ เนาะ มาทางนี้ไปบ่ได้เนาะขึ้นมานี่ ต้องหาทางลงไปแล้วเนาะสิลงไปทางใดเพราะว่าสิบ่ขึ้นทาง หลัง ก้อนหินเนาะ สิบ่ขึ้นข้างบน สิหาทางข้างล่างนี่เนาะให้ซีได้ดู อีกมุมเนาะ ซีได้ดูอีกมุม นอกจากว่าเฮา มีทางไปเนาะจังสิขึ้น คือแถวนี้ก็คือสิ ข้างล่างคือสิได้เดินมาถึงแค่นี้เนาะสิได้ขึ้นข้างบนแล้วบัดนี้ นี่ก็เป็นผา เพราะน้ำโขงเวลามันไหลหนาขวดเนาะ เวลาน้ำขึ้น หลายๆเนาะ นี่เนาะ ป่าหิน เป็นป่าหินหมดแล้วนี่ เรียกยังเนาะ แต่ตรงนี้สิเป็นน้ำค่ำมั้ง อาจสิเป็นน้ำค่ำเนาะน้ำ บ่ค่อยสะอาดแล้วมั้งหรือว่าโมแมนเนาะ เขียวแนวนี้ เนาะไปโน่นเลย นักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่เนาะ แสดงว่ายังมีหมู่อยู่ ไปนี่คือสิไปบ่ได้เนาะครับบ้านนี้ เนาะ เป็นมา พามานี่เนาะ สิมาดู ตรงนี้ โอ้ โขดหินขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปได้บ่พูดตรงนี้เนาะ บ่ได้เฮาสิไปทางนั้น ไปดูเนาะ อาจจะขึ้นได้อยู่ อ้าว มาทางนี้เอง ลื่นบ่ได้เลยตรงนี้ นี่เนาะ มานี่แล้วไปต่อได้บ่อีกอย่างหนึ่งขึ้นมาก่อน นี่ไง โอ้นักท่องเที่ยวคุณเนาะ เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนเนาะ ฟังทางนี้ก่อน เนาะ โอ้ อันนี้ก็ตรงที่เฮา ข้ามไปเนาะ กลับ ไปทางนี้เนาะ นั่นแหละครับ ภาพมุมสูงมั่งเนาะ เนาะนักท่องเที่ยว กำลังสิกลับแล้วละมั้งเพราะมันค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเดินเลียบๆไปข้างล่างนี่เนาะบ่ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้มันหย่อนแสงอยู่ นี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผา เอ้ย โอ้ยเป็นโลกพระจันทร์เลยเนาะ นี่ เนาะครับ เป็นโบกลงมาเนาะนี่ โบกน้ำไหล ออกไปโน่นแหละ ลงโน่นเลย หน้าผาโน่นแหละ สีได้ดูเนาะ มีน้ำมีหยังอยู่ หัวสิเดินไปข้างล่างนี่ได้บ่เนาะ เดินไปเนี่ยได้นี่ก็ น่าสนอยู่ เนาะเดี๋ยวลงไปดู ไปซ้ำที่ไปได้เนาะ นี่ เนาะ เดินมานี่เนาะ นี่ ตอนนี้ก็ออกไปโค้งฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งนั้น มัวสิไปตรงนั้นได้บ่เนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งเนาะ โอ้สวยอยู่เนาะ ทางนี้ก็ไล่ออกทางนี้ เนาะครับ เดี๋ยวลองไปทางนี้เบิ่งเนาะไปได้บ่ เนาะ โอ้เพิ่นถ่ายนั่นบ่เนาะลบเพิ่นก่อน ไปต่อเอาไว้เนาะไปทางนี้ แล้วล่ะ เนาะ ก็ไปต่อว่าจะไปได้บ่ทางนี้เนาะ เป็นกำแพงเนาะ ก็เรียบอยู่แล้วเนาะแต่มันเป็นกระบุ่มกระบ่ำเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ สมชื่อว่า 3,000 โบกเนาะไปทางใดต่อนี่ ทางนี้เนาะ ไปยากอยู่เด้ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ไปเสมาดูเนาะ สัมผัสถึงที่เลยเนาะครับเนาะ ผานี่ก็คล้ายๆเป็นขุดขุดขุดลงเนาะ แล้วก็ถล่มลงคล้ายๆกัน อันนี้นักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่เนาะ เขาก็ย่างไป ตามภาษาเฮานี่เนาะเขาจะออกไปทางนั้นเนาะ ถ่ายหย่อนแสงอยู่เนาะครับ สวยงามอยู่เนาะครับแถวนี้ สวยสวย ไปบอกบ่สวย ก็ บ่ว่ากันเนาะครับ ดูตรงนี้เนาะ คล้ายๆว่าคนเอา หยังเอาหินมา สอดไว้ตรงนั้นเนาะ บ่ให้มันหลวงลงมาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง ใกล้ๆเนาะ ถ้าเดินอยู่ ข้างบนอาจสิบ่แนมบ่เห็นเนาะตรงนี้ นี่ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติบ่นี่ เนาะคล้ายๆว่าคนเอาหินมาเลี้ยง บ่ให้มันหล่นลงมาเนาะแม่นคักบ่ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้เห็นกับตาใกล้ๆเนาะ พา FC ขึ้นไปดูเนาะครับ ของใจคือกันแล้ววะ สิเลี้ยงในงามแท้ ธรรมชาตินี่ นี่เนาะ นี่ ก่อนมันก่อนเลี้ยงกันไว้พอดีเนาะนี่ มันเป็นคนเอามาเลี้ยงไว้เนาะนี่ งง นี่ก็คือ ธรรมชาติสร้างมาเนาะครับ มุยไฟบ่าเอามาเลี้ยงเนาะ มันเป็นมาเองเนาะครับ นี่ครับดูชัดๆเลยนี่ ก้อนหินก้อนนี้มันก็ ออกมาทางนี้เนาะออกมายาวเพื่อนเด้ ถ้าบ่ค่าหิน ร่องตัวนี้นี่ก็ น่าสิ พังลงมาเนาะครับเนาะ งงบ่ งงเลย ก็ยังงงเลยไม่เห็นกับตานะครับเนาะ ลงมาบ่ลงง่ายอีกเด้ มีแต่โบกเนาะ ไป เนาะ มาข้างก่อนมั่วไปถ่ายตั้งแต่ อยู่ ข้างบนเนาะบ่ได้ลงมา มาสัมผัสแบบ ใกล้ชิดสวยเนาะ นี่ตัวนี้ ตรงนี้ไปยังขึ้นไปดูจังหน่อยเนาะ อ๋อ เป็นแอ่งน้ำเพื่อนเนาะครับ ตอนนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ดูเนาะ ภาพที่สวยเนาะ โดนแสงแดด ออกแดงๆจังหน่อยเนาะครับ จักสวยบ่สวยแล้วเนาะผม บ่แม่นนักศิลปะเนาะ สวยตามความคิดของเราเนาะครับ ไปทางนี้เนาะ ตรงนี้ ข้างบนพุ่นไก่เพิ่น พานักท่องเที่ยวมาเนาะ ไปทางนี้ไปได้บ่ล่ะนี่ โอ้ ไปได้อยู่เก่าเหย้าเนาะกลัวผาดเนาะ ผาดละ กลัวว่า โทรศัพท์อาจสิตกลงหันเนาะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับคืน ย้อนกลับคืนไปเดินข้ามทางนั้นเนาะ ข้ามนั้น นี่ครับสวยงาม สวยงามอีหลีเนาะนักท่องเที่ยวมันก็ยังอยู่ ยังมีเพื่อนอยู่เนาะข้ามแล้วก็ได้ สวยเนาะครับเนาะ แนมเบิ่ง มาข้ามตรงนี้เนาะนี่ ข้ามได้บ่ล่ะนี่ น่าสิได้อยู่เนาะ นี่ครับ ต้องข้ามแถวนี้แล้วเนาะสิได้นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่เนาะ นี่เนาะ ไปได้อยู่ เนาะ มานี่ก็มาทะลุ ของอีกฝั่งทางนี้เนาะ อีกฝั่งที่เราไปนะเนาะเราไปอยู่แถวนี้มั้ง นั่นแหละ ที่เขามาจากพุ่นแล้วเนาะ ถ้าเขาจอดรถไว้พูด เรือ มองไปไกลเห็นรถเขาอยู่คันเดียวเนาะ คนอื่นเขากลับไปแล้วมั้ง นี่ก็เป็นแอ่งอยู่เนาะ แอ่งสวยคือกันนี่ก็ได้ เนาะ ออกที่เรากลับไปนี่แล้วเนาะ นี่เนาะ เนาะครับ โน่น เป็นร่องน้ำออกไปเลยเนาะที่เขาผ่านมาตรงนั้น สวยงามเนาะตรงนี้ โน่นนะครับ นี่แหละครับแกรนด์แคนยอนเมืองไทยอีกเนาะ นี่ก็เป็นอีกทีหนึ่ง นะมาดูเนาะมันสวยงามนี่ตรงนี้ FC ท่านได้มาแล้วก็อย่าลืมเลยมาดูตรงนี้เนาะ ไกลจากหันบกปันไดเนาะ ลงมาเดินดูข้างล่างนี่ก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันลดอยู่ไปได้ สวยงามครับตรงนี้ แกรนด์แคนยอนเมืองไทยบ่ต้องไปฮอด อเมริกาเนาะ มาเมืองไทยที่ 3,000 โบกนี่ก็มีเนาะครับแกรนด์แคนยอนเนาะครับเนาะ ไปวันนี้เราก็เดินไป เดินทางกลับเนาะ ครับสำหรับคลิป พา FC มาเดินดู 3,000 โบกเนาะแต่ว่าบ่ได้ มาถ่ายเอา 3,000 โบกบ่ได้ขึ้นไปข้างบนน่ะเนาะ พา FC เดินเลาะเรียบๆผาเรียบๆหินข้างล่างเนาะ FC ได้ดูบ่ได้ขึ้นไปถ่าย 3,000 โบกก็ FC ได้ดูอีกมุมมองหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ได้ขึ้นไปข้างบน พา FC เดินเรียบๆมากจนมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ แกรนด์แคนยอนเนี่ยเนาะ ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ 3,000 โบก หรือ แกรนด์แคนยอน เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะมาเป็นแกรนด์แคนยอนแล้วตรงนี้ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ